เริ่มลอกเตี้ยลงมาแล้วพี่น้อง หลังการตัดเตี้ยตัดสั้นแล้วจะเห็นนะยอดอ่อนอย่างเงี้ยเจ้ากาแฟนี่สวม ช่วยได้ทั้งการเวลาที่เราลดน้ำแมงเข้าไปกินยอดมันได้ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับ พบกับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf รายงานสถานการณ์ก่อนตอนนี้ วันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคม หกสี่ เวลาตีสี่นิดๆ อุณหภูมิ สิบสี่ องศา เพราะว่ากว่าคลิปจะออกคงจะกลางๆปีนะพี่น้อง มาดูเดี๋ยวจะสงสัย โอ้ยทำไมใส่ซะร้อนจะตายทำไมใส่อย่างนี้ วันนี้มาดูมาทำต้นนี้มะพร้าวบอนไซกันต่อครับพี่น้อง ก่อนจะทำการปลูกก็มาดูไม้มา เอ่อฟังผมขี้โม้ขี้คุยกันไปก่อนนะพี่น้อง ต้นนี้ก็เป็นสี่ต้นนี้นะ คือไม้ใต้ดินที่ยายเขาให้มาฟรี สิบต้นสิบเอ็ดต้นทั้งหมด ทั้งแถมทั้งถอนให้เนี่ยมันเป็นไม้ เอ่อมะพร้าวกะทิ กะลามันจะใหญ่มากเลย คราวนี้พอทำไม้เป็นเป็นเป็นไม้จิ๋วเป็น ไม้พุ่มเล็กๆ เหมือนเหมือนคนอื่นเขา มันทำไม่สวยจากความคิดผมจากที่เราทดลองทำไปแล้วนะพี่น้อง คือกะลามันจะใหญ่ใหญ่มากอย่างเงี้ย มันเป็นมะพร้าวแกงนะ พอทำเป็นไม้เล็กแล้วต้นนิดนึง ต้นเท่านิ้วโป้อย่างเงี้ยแล้วกะลาเท่าเนี้ยมันดูไม่สมดุลมันไม่สวย อันนี้มาดูการทำต้นนี้เป็นไม้ใต้ดิน สี่ต้น แต่ผมจะทำต้นนี้ก่อนตามที่บอกคลิปก่อน ต้นนี้จะจะไม่แก้เปลือกไม่อะไร เอ้ยไม่เอา ไม่เอาไอ้กะลาออก จะเอาแค่ดูเน่าๆ คือที่จะแก้เน่าๆอย่างเงี้ย เพราะว่าต้องการดูว่ามันมีหนอนมีด้วงมีอะไรไหม แต่จะไม่ลอกเปลือกอ่อนมันออก จะเอาแค่เปลือกแข็งด้านนอกมันออก เป็นบางต้นไป เอามาดูกัน แล้วก็ตัดแต่งพวกนี้ คือหาเพลี้ย ทำให้มันเตี้ย โอ้ยสั่นพี่น้องหนาว เนี่ยนะครับ ต้นขนาดบิ๊กเบิ้มเลย คือ อย่างที่บอกมันเป็นมะพร้าวแกงกะลามันใหญ่ ทำเป็นไม้จิ๋ว มันไม่สวย ผมว่ามันดูไม่สมดุล ผมก็เลยจะเอาพวกที่เหลือ พวกที่เก็บร่วงตามสวนน่ะไปลงดิน เราก็เหมือนเดิมครับมาปอก ชุดต้นอื่นๆผมจะแก้กะลาออกอะไรออก ก็มีแบบนี้ที่ปลูก อันนี้อันนี้ผมว่ารอดโอกาสรอดสูงมาก เพราะว่าสี่ต้นเนี้ย มันมีเปลือก มี กะลา มีไอ้รากฝอยอะไรติดอยู่ในเปลือกเยอะ ไม่เหมือนไอ้พวกชุดที่ผมเอาไปปลูกเอง แล้วก็ที่ถ่ายคลิปก่อนๆนะ พวกนั้นไม่มีกะลาไม่มีอะไรเลย เป็นตะตุ้มดินมา บางต้นก็ตุ้มนิดเดียว คือมันงัดได้ยากนะนั่นยังไม่ทันไรเลยเห็นไหม ตะขาบพี่น้องตะขาบตะขาบ นี่แหละความอันตราย ที่ต้องดู คือเราก็หาดูไอ้พวก เอ่อ ไอ้ หนอนเจาะลำต้น แต่ผมจะไม่เอาดินข้างล่างออกหรอก พยายามหา ก็ใช้เลื่อย เริ่มคล่องมือแล้ว ตัวนี้จะไม่ตัด จะไม่กรีดกาบแบบเตี้ยเหมือนต้นนู้นนะครับพี่น้อง จะตัดตัดสูงประมาณนี้ ตัดเตี้ยแหละ แต่ว่าจะไม่เอากาบอ่อนออก ใจจริงก็อยากเอาออกนะ ผมว่าต้นแบบนี้โอกาสรอดสูงนะ เพราะว่ามันมีต้มดินมีรากฝอยอะไรแล้วก็มีกะลา แต่ดินหนักเลยเด้อพี่น้อง ถ้าคนไหนจะซื้อนะ ต้องมาซื้อเองที่สวน ส่งคงไม่ไหวอะ น่ะ โอ้โห ห้าโลขึ้นอะ นักดินมันเป็นดินเหนียวดินสวน ไอ้คันจะลื้อเอาดินพวกนี้ออกทิ้งก็ เดี๋ยวกลัวมันจะตาย เพราะไม้ใหญ่เขาบอกว่าตายง่าย ไม้ที่ขุดมาน่ะ คือถามใครต่อใครเขาก็บอกว่า <laughs> โอกาสรอด มัน มันจะมีโอกาสรอดแบบ เอ่อ หนึ่งในสิบ ถ้าคนคล่องคล่องมือแล้วก็อาจจะ บอกว่าครึ่งต่อครึ่ง แต่ผมก็ชอบไม้ไทยนี่เนี่ย เล็กๆก็สวยดีน่ารัก ตาจนคล่องแล้วมันก็ ไม่เตลิดหรอกพี่น้อง เนี่ย นี่เห็นไหมที่ต้องดูเนี่ย กลัวมันจะเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้เป็นรอยเปลือกฉีก ไม่ใช่ ไม่ใช่หนอนกินใบแล้ว ตัดหาไปเรื่อยๆ เอาแค่ลกหูลกตาออกพอ อ่ะเดี๋ยวผมตัดวนไปเรื่อยๆอย่างนี้ก่อนพี่น้องค่อยมาดูกัน เริ่มล็อกเตี้ยลงมาแล้วพี่น้อง เพี้ยแป้งเต็มเลย เนี่ย ดูเหมือนจะไม่มีอะไรให้ทำมากนะไอ้พวกมะพร้าวบอนไซน่ะ แต่พอทำจริงๆนะมันมีอะไรให้ทำเยอะเลยนะ อันนี้ผมจะตัดสั้นเลย เพราะว่าผมจะทำไม้เตี้ย แต่จะไม่กรีดถึงยอดนู่น ไม่กรีดอ่อน ผมจะตัดนี่เลย เพราะผมมั่นใจว่าต้นนี้รอด ไม่รอดก็ <laughs> คืออยากได้ฟอร์มเตี้ยเนาะ อืม อ่า สูงสูงอ่ะทำไปเยอะแล้ว ประมาณสามสี่สิบต้นอ่ะทำสูงสูงแบบมีใบอย่างนี้เลยนะเนี่ยทำไปแล้วสามสี่สิบต้น ก็จะทำเตี้ยไปด้วยทำกรีดอะไรไปด้วย ลอกเปลือกอ่อนอะไรไปก็ทำทำได้หลายอย่างพี่น้องจะได้รู้อย่างที่บอกหลายๆคลิปที่ผ่านมา เอ่อคนไหนเข้ามาดูใหม่ก็จะได้เข้าใจเน้นย้ำนะครับก็ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามใหม่สำหรับเพื่อนเก่าก็ยิ่งขอบคุณมากเลยครับเพราะว่าดูมาทุกคลิปหลายๆท่านก็ดูก็ตั้งแต่การคูตะโกมา ติดตามมา เดี๋ยวหมดฤดูมะพร้าวแล้วก็จะไปหาพวกไม้อย่างอื่น อาจจะเป็นตะโกเป็นข่อยเป็น มะขาม หรือไม้ในสวนพวก เอ่อหมากเมเปิ้ลพวก ต้นอะไรล่ะในสวนมีเยอะแยะเลยสน สนปฏิพัฒน์เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปไป หลังการตัดเตี้ยตัดสั้นแล้วจะเห็นนะยอดอ่อนอย่างเงี้ย นี่ จะไม่ตัดเตี้ยกว่านี้เลยแหละเดี๋ยวจะไปโดนยอด ที่มันจะตาย แล้วก็ปูนทาเหมือนเดิม คือป้องกันเชื้อรา ใช้ยาฝาแดงไม่ไหวพี่น้องเลยมะพร้าวมันมาก ช่วงนี้ จะเห็นว่ามันไม่มีรากนะ ไม่มีราก จะมี ฝอยๆมันหน่อยนึงรากมันจะอยู่ช่วง นี่ก็อยู่ในเปลือกมะพร้าวเยอะเนี่ยอยู่ในกะลาในเปลือก ดังนั้นผมถึงมั่นใจถึงมีความคิดมั่นใจว่าต้นนี้จะมีโอกาสรอดสูง เปลี่ยนมาใส่กระถางทรงสูงแล้วกันพี่น้อง คือทรงนี้มันมดอะนี่ มันก็ใหญ่ดีแต่ว่ามันกว้าง ก็เข้าได้พอดีเหมือนกัน เออเราลากจะได้ลงลึกๆเวลาโชว์จะได้ยกลากโชว์ได้อันนี้อันนี้ปากกว้างแต่ว่าตูดมันตื้น อ่ะใส่ดินเหมือนเดิม โอ้ยหนาว ใส่ดินเรียบร้อยแล้วพี่น้องเต็มแล้วอ่ะใช้ขุย เพื่อรอรากผมจะถมมิดโคนเลย มิดโคนอย่างนี้เพื่อรอรากใหม่ พอสังเกตดูไอ้พวกชุดแรกๆที่ผมปลูกไปเมื่อหลายคลิปที่แล้วนะถ้ารวมระยะเวลาตั้งแต่ปลูกมะพร้าวมานี่ก็เกือบเดือนแล้วนะพี่น้องนะ ชุดแรกๆที่ที่ไปหาตามสวนตามอะไรมาที่ขุดมาต้นแรกในชีวิตนะติดแล้วนะ โดยใช้วิธีการถมแบบนี้แหละดังนั้นเดี๋ยวนี้ผมก็เลยถมหมดเลย คือถม ยังไม่ต้องยกโชว์เลยพี่น้อง อันนี้เป็นจากที่เริ่มทำมานะ นี่ ก็พอจะเริ่มจับเคล็ดลับได้แต่ว่าก็ยังไม่ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราก็ยังมือใหม่ในสายคือสายบอนไซมะพร้าว ขุยมดเอานี้ช่วยหน่อยแล้วกัน มันขาดไปนิดนึง เอาดินช่วย ก็จะถมแค่ช่วงนี้นะครับเพื่อสร้างรากใหม่ รอรากใหม่ไอ้รากส่วนที่อยู่ใต้กะลาอย่างเงี้ยมันก็ยังมีอยู่เยอะแยะ เนี่ยแต่ไม่ได้แก้ให้ดูถ้าแก้ให้ดูก็คือลื้อเลยนั่นแหละ ถม ถ้าคนไหนเข้ามาดูเก่าๆแล้วเคยดูผ่านๆตาคลิปเก่ามาแล้วก็จะรู้นะครับ วิธีต่อไปสำหรับเวลาผมถมอย่างนี้แล้วนะ ถ้าเป็นท่านอื่นเขาจะใช้เป็น ผ้าคลุมแล้วก็รดน้ำ ใช้ผ้าผ้าผ้าคลุมอะผ้าชุบน้ำคลุมแล้วก็รดน้ำอะไรรดน้ำหรือว่าผ้าคลุม แต่สำหรับผมผมจะใช้สแลนห่อ เพราะถ้าผ้าคลุมแล้วมาเปิดรดน้ำไอ้พวกนี้มันก็ไหลทิ้งหมดไงครับพี่น้องก็ต้องมากรอบใหม่ ผมก็จะใช้เป็นสแลนเลยสแลนคลุมแล้วรัดมัดเลย ผมจะใช้สแลนอย่างนี้นะครับแต่จะผืนใหญ่กว่านี้นะ ผมจะคลุมแล้วก็ ห่อให้หมดเลยอ้อม มัด คือเราสามารถฉีดน้ำลดได้เลยถึงมันจะไหลบ้างมันก็จะไหลลงอยู่มันก็จะติดสแลนอยู่ไงพี่น้องถ้าเอาผ้าคลุมแล้วมาเปิดรถมันก็จะไหลออกเราก็ต้องมาโปะใหม่อยู่เรื่อยๆ ดังนั้นผมจะใช้วิธีเอาสแลนนี่แหละ ห่อเลยให้มันเซตในครั้งเดียว เราเนี่ยมาถึงขั้นตอนละสุดท้ายจบ ยาวเพราะความขี้โม้ขี้คุยเนี่ย อันนี้สำคัญมากเลยสำหรับผมนะ มาจับจุดได้ เพราะเมื่อก่อนทำใหม่ๆผมใช้ถุงคลุม คือ ความคิดคือต้องการรักษาความชื้นมันต้องการป้องกันไม่ให้แมลงกัดปรากฏว่าหยดน้ำจากถุงน้ำอ่ะมันทำให้ตัวนี้เน่า ตายไปแล้วต้นหนึ่งนะ หลังๆมาเริ่มเพราะว่าผมไปเห็น ของ อินโด เขาใช้เป็นขวดไอ้เป๊ปซี่ขวดโค้กอะไรยาวๆเราสวมถึงเนี้ย แต่ผมไม่มี คือบ้านผมไม่ ไม่มีขวดเข้ามาเก็บไปหมด ผมจะใช้เปลือกมะพร้าวเนี่ยใช้แก้วกาแฟนี่สวม แล้วก็จะสวมแบบยกสูงอย่างนี้นะพี่น้องนะ จะไม่วางไว้อย่างนี้นะถ้าวางไว้อย่างนี้นะไอ้น้ำก็ยศใส่เหมือนเดิม คือมัน มันช่วยได้ทั้งการเวลาที่เราลดน้ำไม่ให้โดนแผลแล้วก็ ป้องกันแมงเข้าไปกินยอดมันได้ เนี่ย ก็ทำแบบนี้ เดี๋ยวนี้ผมทำแบบนี้ทุกต้นเลยพี่น้อง แล้วมันสะดวกดีไม่ต้องมานั่งตัด ถึงจะประหยัดหน่อยแต่มันสำหรับผมนะมันการที่ไปเดินหาแก้วหาขวด มันเสียเวลา <laughs> ทำให้มันเน่นๆยัดให้มันเกือบเกือบหมดแต่ก็ให้มันเหลือรูอากาศให้อากาศเข้าเวลามันเป็นไอน้ำมันจะได้ยดตามแก้วลงมา มันก็จะได้ไม่เข้าแผล อ่าทำให้แก้วมันเอียงๆสักหน่อยเลยพี่น้องอย่าไปตั้งตรง นี่อันนี้ก็เป็นเทคนิค ที่เป็นเลียนแบบเข้ามา <laughs> นี่เห็นไหม พอเป็นถ้าสมมติมันเกิดไอน้ำจากระเหยจากยอดของมันนะมันมามันก็จะไหลลงตามแก้วมันจะไม่เข้าไปในแผล อันนี้เดี๋ยวเรื่องมดนี่ต้องใช้ ยาโรย ยาโรยช่วยในการนั่นมด อ่ะเซฟอีกหนึ่งต้นนะครับพี่น้องก็การทำบอนไซ มะพร้าวต้นขนาดใหญ่ เทียบกับแขนนะ นี่เท่าหน้าแข้งเลยพี่น้องเดี๋ยวกรีดกรีดทีหลังให้มันติดก่อนตอนนี้ให้มันติดพี่น้องเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับมะพร้าวบอนไซทรงเตี้ย โดยที่ยังไม่ทำการแกะเปลือก โอ้ยาวเนอะ <laughs> ไปแล้วครับคลิปนี้ยังไงก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆสอนเล็กๆแห่งนี้ต่อไปนะครับ กับเขียว Korat Bonsai Farm Kbf เดี๋ยวต้นต่อไปจะ ทำต้นนี้ ทำ แบบไหนทำเป็นไงฝากดูต่อไปนะครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับผม ต้นนี้เป็นจะปอกเปลือก เพราะว่ามีใบจริงออกแล้ว